ลูกคิดว่า รูปทั้งสี่รูป รูปทั้งสี่รูปที่ช่วยดูรูปที่หนึ่งรูปนี้ รูปที่หนึ่งรูปนี้นะ รูปที่สองรูปนี้ รูปที่สองรูปนี้ต่อไปรูปที่สามรูปนี้ รูปที่สี่รูปนี้ ฟลุกคิดว่ารูปไหน จะเป็นรูปซากดึกดำบรรพ์ความคิดของฟลุกเมื่อกี้ดูนะหนึ่ง สองสามแล้วก็สี่คิดว่ารูปไหนน่าจะเป็นรูปซากดึกดำบรรพ์ สองกับอะไรมีไหมสองกับอะไรหรือสองอย่างเดียว ดูนะ
นักเรียนคิดว่าร่างของสัตว์เลี้ยงจะกลายเป็นซากดึกดำบรรพ์ได้หรือไม่
ถ้าสัตว์ เพราะเหตุใดถ้าสัตว์นักเรียนตาย ไหนใครเลี้ยงสุนัขบ้างยกมือ ไหนใครเลี้ยงแมว มีไหมบ้านครูเลี้ยงแมวเหมือนกันนะถ้าสัตว์ที่นักเรียนรัก เกิดตายเกิดขึ้นนักเรียนคิดว่ามันน่าจะเป็นซากดึกดำบรรพ์ไหม ครูขอถาม สาวรักษ์หน่อย ขอถามสาวรักษ์หน่อยว่าถ้าสัตว์ตายคิดว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์ไหม ไม่เป็น เพื่อนบอกว่ายังไม่เป็นซากดึกดำบรรพ์นั่งลงครับขอบคุณครับขณะทำกิจกรรมกัน ครูมีรูปนี้อีก ฟุกถูกใจไม่ใช่เสียงหมูนะลูก ฟุกถูกใจก็เป็นเสียงหมู มันน่าจะเป็นเสียงอะไร มันน่าจะเป็นเสียงอะไร ซากไดโนเสาร์ ซากดึกดำบรรพ์มีลักษณะอย่างไรแสดงว่าที่เราจะเรียนในวันนี้เราเรียนอะไรลูก ซากอะไร เราจะเรียนเรื่องซากดึกดำบรรพ์ เราจะเรียนซากดึกดำบรรพ์ในรูปนี้แหละ อ่านทุกคนพร้อมกัน
สร้างแบบจำลองและอธิบายการเกิดซากดึกดำบรรพ์ ที่เกิดจากโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตในอดีต
นักเรียนอ่านจุดประสงค์แล้วครูจะถามนักเรียน แสดงว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร แสดงว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องซากดึกดำบรรพ์ใช่ไหมเราจะเรียนซากดึกดำบรรพ์ครูถามต่อคำถามที่สอง เราจะเรียนด้วยวิธีการใดเราจะทำอะไรล่ะ ทำอะไร ทำอะไรนะ เพื่อนบอกว่าทดลองเราจะทดลองการเกิดซากดึกดำบรรพ์ต้องรู้อุปกรณ์วิทยาศาสตร์ทั้งหมดในการทดลองเนี่ย ตั้งอยู่บนนี้ ให้เราเรียนอ่านถึงอะไรลูก ทรายละเอียดโดยทำการร่อนแล้วการแยกสารเราเรียนอย่าง เราเรียนอย่างลูก เราเรียนแล้วใช่ไหมการร่อนการตกตะกอนสำหรับในการทดลองสร้างดึกดำบรรพ์ขั้นตอนแรกให้เรียนได้เตรียมกล่องนมขึ้นมาจากนั้นให้เรียนตัดกล่องนมฝาด้านบนออกเพื่อเราจะทำตะกอนชั้นที่1และชั้นที่2 ระหว่างที่ตักก็ให้นักเรียนระวังนะครับระวังมือตัวเอง ใจเย็นในการตักจากนั้นเมื่อนักเรียนตักเสร็จแล้วให้นักเรียน จับดินน้ำมันขึ้นมาเป็นก้อนจากนั้นอุดรอยรั่วที่คิดว่าจะเป็นรอยรั่ว เมื่ออุดเสร็จแล้วจากนั้นให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ที่จะทำการตะกอนชั้นที่1อุปกรณ์ในการทดลองตะกอนชั้นที่1ประกอบไปด้วยปูนปลาสเตอร์100กรัม น้ำจำนวน70ลูกบาศก์เซนติเมตรสีผสมอาหารจำนวน3หยดขั้นตอนแรกให้เรียนเตรียมปูนปลาสเตอร์100กรัมโดยที่ภาชนะที่เราจะเตรียมก็คือแก้วน้ำ เทปูนปลาสเตอร์ให้ได้100กรัม100กรัม1ขีดเท่ากับ100กรัมให้ได้1ขีด ในเครื่องชั่งสายชั่งของเราเองตรงนี้ได้แล้วจากนั้นให้เตรียมน้ำ70ลูกบาศก์เซนติเมตร นักเรียนจะใช้บีกเกอร์ตวงหรือนักเรียนจะใช้ กระบอกตวงก็ได้ในการวัดปริมาณของน้ำแต่ครูจะขอใช้กระบอกตวงให้ได้70ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วก็อ่านค่าตรงนี้ยังขาดอยู่เติมอีก ได้70ลูกบาศก์เซนติเมตรแล้วมีค่าบอก ในกระบอกตวงหรือบีกเกอร์มีค่าบอกอยู่เทลงไป จากนั้นเมื่อได้น้ำแล้วให้นักเรียนนำ สีผสมอาหาร หยอดลงไปจำนวน3หยด จากนั้นคนให้มันเข้ากัน เมื่อสีผสมอาหารคนเข้ากันแล้วเทลงไปในปูนปลาสเตอร์ จากนั้นคนให้มันเป็นสารเนื้อเดียว ครูทำการคนทดลองแล้วคนให้มันเข้ากันแล้วถ้านักเรียนคิดว่าคนเข้ากันแล้วให้เรียน เทลงไปในกล่องนมที่เราได้ตักได้เตรียมไว้เมื่อกี้ ทิ้งไว้5นาทีเมื่อปูนปลาสเตอร์เกิดการแข็งตัวแล้วให้นักเรียนนำเปลือกหอยวางลงไป จากนี้เราก็รอปูนปลาสเตอร์เกิดการแข็งตัวคุณจับเวลา
จะเลยไม่สวย
เอาเช็ดชู่เช็ดกล่องนม
นี่ไงทิชชู่
ทำความสะอาดกล่องนมให้สะอาดได้หรือยังลูกตัด การทดลองขั้นที่2จะปล่อยชั้นที่2ก็คือปูนปลาสเตอร์50กรัมน้ำ50ลูกบาศก์เซนติเมตรแล้วก็ทรายละเอียด50กรัมอันดับแรกให้เราเตรียม ตัวเตรียมวัดเตรียมชั่งปูนปลาสเตอร์50กรัม ก็คือ 0.5 ตอนนี้คุณได้ปูนปลาสเตอร์แล้วจากนั้นให้นักเรียน ตวงน้ำ ตวงน้ำให้ได้50ลูกบาศก์เซนติเมตร โดยใช้ครูใช้กระบอกตวง ต้องใช้ตาตักได้ลูก ตัก กินแล้ว นี่ของเพื่อนจะได้แบบนี้ ตะกอนชั้นที่หนึ่งเป็นสีขาวเป็นสีเขียวๆออกขาวๆตะกอนชั้นที่สองเป็นสีชมพูก็จะได้แบบนี้ ตอนนี้เราเจอแล้วดิ พบว่าพื้นที่ดินตรงเนี้ยมีซากดึกดำบรรพ์ดูซิว่านักธรณีวิทยาจะเจอซากดึกดำบรรพ์ไหม เดี๋ยวเราเตรียมขุดแล้ว อุปกรณ์อัจฉริยะ เกมนี้คือเกมฟันแท้ซากดึกดำบรรพ์เมื่อกี้เราได้ทดลองแล้วเราได้รู้แล้วซากดึกดำบรรพ์เกิดจากการทับถมใช่ไหมลูกดินมันเกิดการทับถมกันมันอยู่ในตะกอนลึกๆต่อไปยิ่งอยู่ในตะกอนที่มี ลึกๆเช่นตะกอนนี้แสดงว่าเนี่ยอยู่ในตะกอนลำดับที่1 2 3 4 5แสดงว่ามันก็จะมีอายุมากยิ่งอยู่ลึกซากดึกดำบรรพ์ยิ่งมีอายุมากเท่านั้นเข้าใจเนาะ ยิ่งอยู่แบบว่าแรกๆตะกอนแรกๆยิ่งมีอายุน้อยเพราะมันเกิดการทับถมน้อยอ่ะผู้เยอะนี่เกมแฟนพันธุ์แท้ ลุ้นว่าใครจะได้นี้ผู้มีของรางวัลพิเศษจากโดเรมอน เรียงเบอร์ เรียงเบอร์ กระเป๋านี้ได้มาจากโดเรมอนลงอะไรก็ได้นั้น ดินสอนี้ปลุกเสกแล้วไปสอบโอเน็ตตอบถูกแน่นอนลงคาถานักด้ามทอง ตอบถูกแน่นอน สีนี้ระบายปุ๊บ ได้สีสันสวยงามแน่นอน ใครได้สิ่งเหล่านี้นี่คือเกมแฟนพันธุ์แท้ อ่ะครูถามอันแรก ใครที่โดนครูยึดบัตร แสดงว่าคนนั้นตอบผิดจะไม่ได้ลุ้นรับรางวัลดังนั้นพยายามหน่อยเราได้ทดลองเราได้เรียนรู้มาแล้ว คำถามแรกนี่ คิดวิเคราะห์สิ มันเป็นซากดึกดำบรรพ์ไม่เป็นเนาะคิดดูดีๆ ถูกหรือผิด เขาตัดสินใจแล้วบอกว่าถูกไหนดูก่อนเดี๋ยวมีคนโกง ขอเป็นผู้ชาย มาเรามาลุ้นพร้อมกัน ก็เปิดให้ลุ้นดู ถูก แสดงว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์เพราะมีการทับถมและเราก็ได้ขุดแล้วเหมือนแบบนี้ไหมเราขุดมาแล้วก็เป็นลักษณะแบบนี้เหมือนคล้ายๆกับเราเลยนักธรณีวิทยาก็เลยมีการขุดค้นสมมตินักเรียนได้เป็นนักธรณีวิทยาไหนใครถูกบ้าง เมื่อกี้โดเรมอนนี่อุปกรณ์ที่สนับสนุนจากโดเรมอน อุปกรณ์นี้เป็นเรียงเบอร์มาเลยจ้าไม่แฟนพันธุ์แท้วิทยาศาสตร์นักเรียนตอบถูกไหม แสดงว่านักเรียนไม่ได้โดนครูเก็บบัตร คุณใครที่มีบัตรอยู่ในตัวเองมาแลกกับครูมาแถวแรกมาเอามาแลกบัตร จากกิจกรรมที่เราได้เรียนมาตั้งแต่ต้นจนจบนะนักเรียนได้เรียนรู้อะไรลูก
การทดลองค่ะ การที่จะเกิดซากดึกดำบรรพ์ได้ต้องถูกการทับถมสารต่างๆได้ซึมเข้า
อะไรลูกโครงร่างของอะไร
โครงร่างของ ซากดึกดำบรรพ์
สารต่างๆจะซึมเข้าสู่โครงร่างของซากดึกดำบรรพ์ทำให้ซากดึกดำบรรพ์เกิดการแข็งตัวครูขอสรุปกิจกรรมในวันนี้สิ่งที่เราได้เรียนมาทั้งหมดกิจกรรมในวันนี้ก็คือการทดลองซากดึกดำบรรพ์ ซากดึกดำบรรพ์จะเกิดขึ้นได้ก็คือเกิดจากการทับถมในตะกอนชั้นแรกเมื่อสิ่งมีชีวิตตายเกิดขึ้นก็อยู่ในตะกอนชั้นแรกจากนั้นตะกอนชั้นใหม่ตะกอนชั้นที่สองก็เกิดการทับถมไปเรื่อยๆมาทำให้ซากดึกดำบรรพ์เกิดการแข็งตัวยิ่งอยู่ลึกซากดึกดำบรรพ์ยิ่งมีอายุมากเท่านั้น ดังนั้นครูจึงนำเปลือกหอยมาทดลองในครั้งนี้แทนซากดึกดำบรรพ์ในครั้งนี้เพื่อได้เรียนรู้เกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์สำหรับในชั่วโมงนี้ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ ชั่วโมงหน้าครูจะทดลองอะไร เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้ครูมีเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย